ช่วงนี้ครับเรามาพูดคุยกันครับเรื่องงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี 2568 ครับพูดคุยกับท่านชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณทรงพลครับคุณปานิสลาครับ
ค่ะ ท่านคะสำหรับการจัดงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนค่ะทำไมเราถึงเรียกว่าประเพณีบุญหลวงแล้วทำไมผีตาโขนเนี่ยถึงเป็นการละเล่นตรงนี้ที่มาที่ไปการจัดงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับขอบพระคุณนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมกราบเรียนนี้ก่อนว่าทั้งสองงานเนี่ยจะมาคู่กันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คืองานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนทีนี้งานประเพณีบุญหลวงเนี่ยเข้ามาอย่างนี้ครับมาจาก เคยได้ยินงานบุญฮีต12ของชาวอีสานนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มาจากบุญฮีต12ของชาวอีสานทีนี้ของด่านซ้ายเนี่ยก็จะมีฮีตเดือน4เป็นบุญพระเวท ฮีตเดือน5เป็นบุญสงกรานต์ฮีตเดือน6เป็นบุญบั้งไฟ ฮีตเดือน7เนี่ยเป็นบุญสัมภะ ก็เลยรวมกันแล้วก็มาจัดปลายปีเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยเรียกว่าบุญหลวง
อืม
เราเอาบุญมารวมกันนะครับเป็นงานบุญใหญ่เป็นงานบุญใหญ่ทีนี้การจัดงานบุญหลวงเนี่ยก็ได้วันต่อเมื่อผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ย
ค่ะ
ได้ นั่งส่งเพื่อที่จะ ได้วัน กำหนดวันขึ้นมาครับ
ครับ
กำหนดวันขึ้นมาว่าจะจัดวันไหน แต่ก็อยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยครับนะฮะทีนี้มีอีกอันหนึ่งคือการเล่นผีตาโขน มาจากไหน
ค่ะ
ครับ
ถึงได้มารวมกันได้นะครับคือต้นกำเนิดของผีตาโขนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เดิมทีเนี่ยชื่อว่าผีตามคน ในอดีตกาลนะครับก็มาจากเรื่องของพระเวสสันดรชาดก กับนางมัตสี
ค่ะ
แต่ถ้าเราเคยคุ้นชินนะครับคุ้นชินว่าเนี่ยถ้า
ครับ
พระเวสสันดรกับนางมัตสีเนี่ยชาวที่อยู่ในป่า นะก็จะมีพวกผีป่านะครับมีพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยได้ดูแลพระองค์
อืม
ต่อมาพระองค์เนี่ยได้เดินทางกลับมายังเมืองผีต่างๆเนี่ยก็มาส่ง ด้วยความห่วงใย สร้างความปลอดภัยให้พระองค์ได้ นะก็เลยเป็นที่มาว่าผีตามคน
อืม
ครับ
ค่ะ
ตามคนที่นี้ทำไมถึงเป็นผีตาโขน เป็นเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราก็มีเนี่ยมี นักจิตวิญญาณหรือผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยมาตั้งแต่ก่อน
ครับ
ตั้งแต่40-30 ปีนะครับไม่ใช่เพิ่งมาปัจจุบัน ก็ท่านเหล่านี้เนี่ยก็ดูลักษณะของผีแล้วเนี่ยมี ตาโขนนะฮะเหมือนว่าตาเป็นเอกลักษณ์สำคัญเป็นตาใหญ่พวก
ครับ
ตาใหญ่ก็เลยผันมาเลี้ยงเป็นชื่อว่าผีตาโขน
อืมครับ
ทีนี้ต่อมาเนี่ยเรื่อยมาเนี่ยก็จะ มีการมาถามกันว่าชื่อผีตาโขนก็ไม่ค่อยสวย นะฮะผู้นำจิตวิญญาณก็ใส่สระโอเข้าไป
อืมค่ะ
แต่นานมาแล้วนะครับ 3-40 ปีเป็นเรื่องเล่าขานกันมา
ครับ
ก็เลยเป็นผีตาโขนในปัจจุบัน
โอ้ ครับแหม
อืม
แต่ว่าผีตาโขนในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ขนบประเพณีอย่างเดียวนะครับตอนนี้มีอัตลักษณ์ในเรื่องของ ศิลปะ
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่
อืม
คุณทรงพลกับคุณปณิสราเห็น ในสื่อต่างๆนะครับ
ค่ะ
หน้ากากผีตาโขนเนี่ยก็จะเป็นวิจิตร สมัยใหม่เรื่อยมาเรื่อยมาแต่ก็ยัง มีของเดิมที่ดั้งเดิมที่จะให้ดูอยู่ นะครับเป็นความสวยงามตรงนี้ครับ
ครับ นี่ก็คือเรื่องของความเป็นมาของผีตาโขนเมื่อก่อนใช้คำว่าผีตามคนแล้วก็เพี้ยนมาเป็นผีตาขนแล้วก็สุดท้ายมาเป็นผีตาโขนนะครับแหม
อืม ค่ะ
มีความเป็นมาแบบนี้นี่เองนะฮะแล้วงานที่เราจะจัดขึ้นนะครับมีกิจกรรมอะไรแล้วก็มีความโดดเด่นยังไงบ้างครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับในวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับอันนี้เป็นห่วงของงาน
ครับ
ค่ะ
แต่ชาวด่านซ้ายเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 แล้ว
ครับ
26 27 เนี่ยก็จะมีเรื่องของการแสดงมีเรื่องของ นักเรียนการแสดงนักเรียนมีเรื่องของ คอนเสิร์ตนะครับเรื่องของสินค้าโอท็อป รวมถึงสินค้า ทุกอำเภอในจังหวัดนะฮะไปค้าขายกันที่นั่น นะครับอันนี้คือวันที่ 26 ก็เริ่มแล้วทีนี้มาวันที่ 27 เนี่ยเป็นงานช่วงแรก
ครับ
นะครับ27 เนี่ยเป็นงานช่วงแรกก็คือ จะเป็นเรื่องของ งานประเพณีดั้งเดิม อย่างที่ผมเมื่อกี้เรียนว่ามีพิธีกรรมนะครับเรื่องของพิธีบวชพราหมณ์ พิธีเปิดพระอุปคุต พิธีบายศรีสู่ขวัญพิธีอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง
ครับ
รวมถึงพิธีทิ้งหน้ากากผีตาโขน อันเนี้ยเป็นพิธีกรรมดั้งเดิมทั้งนั้นเลยครับในวันแรก
ค่ะ
นะฮะน่าดูน่าชมทีเดียว
ครับ
นะครับเพราะว่า มีผู้นำจิตวิญญาณแล้วก็มีชาวบ้านชาวอำเภอด่านซ้ายผู้เฒ่าผู้แก่ จะมาทำพิธีพวกนี้
ครับ
นะจะได้เห็นพิธีเดิมๆของชาวด่านซ้ายเนี่ย ที่เกิดผีตาโขนเนี่ยเป็นอย่างไร ครับทีนี้วันที่2เนี่ยจะเป็นพิธีเปิดครับ พิธีเปิดเนี่ยกิมมิคหรือ สำคัญเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของขบวนแห่ผีตาโขน ซึ่งมีผีตาโขนเนี่ยนักแสดงผีตาโขนเนี่ยกว่า1,000 คน
อืม
นะมีกลุ่มตาโขนอิสระประมาณ กว่า50กลุ่มด้วยกัน
ครับ
นะ ซึ่งขบวนเนี่ย หลายขบวนทีเดียวแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ พูดง่ายๆเกือบทุกท้องถิ่นเกือบทุกชุมชนเกือบทุกหมู่บ้าน นำอะไรฮะอัตลักษณ์ของตัวเอง เข้ามาสู่ขบวนแห่
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับเดี๋ยววันที่สุดท้าย วันที่3เนี่ยก็วันที่30มิถุนาเนี่ย ตอนนี้เขาจะทำเรื่องของประเพณีบุญหลวง
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆนะครับเรื่องของการ ทำให้เกิดความสิริมงคลกับด่านซ้ายแล้วก็ จังหวัดนะครับในเมื่อจะเรื่องของการเทศมหาชาตินะครับการเทศมหาชาติการ เจริญพระพุทธมนต์ในอำเภอด่านซ้าย ก็3 วัน
ครับ
จะมีลักษณะคร่าวๆอย่างนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
28-30 มิถุนายนนะครับวันแรกเนี่ย
อืม
ครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับคล้ายๆกับพิธีสงฆ์พิธีกรรมพิธีการเชิญพระอุปคุตส่วนวันที่2เนี่ยจะเป็นการแห่นะครับเหมือนการเฉลิมฉลองและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะครับเทศน์มหาชาติในวันสุดท้ายที่
อืม ค่ะ
30 มิถุนายนนะครับแหม3วันเนี่ยครบทุกรสนะครับ
อืม ค่ะ
แล้ว
กิจกรรมน่าสนใจมากเลยค่ะท่านคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ฟังแล้วเนี่ยอยากจะไปเที่ยวท่านอยากจะฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวไหมคะในการที่จะไปมีส่วนร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ผมมีคณะกรรมการเพื่อจัดงานนี้เนี่ยอยู่ประมาณ13คณะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้ครอบคลุมทุกมิตินะครับทีนี้ผมได้เน้นย้ำในที่ประชุมแล้วก็ไปดูในพื้นที่เนี่ยเสมอๆในเรื่อง3เรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องของความสะดวก
ครับ
ค่ะ
เรื่องที่2เรื่องของความปลอดภัย เรื่องที่3คือความสุขที่นักท่องเที่ยวได้รับกลับไป
ครับ
อืม
เรื่องความสะดวกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจร นะครับเรื่องที่พักเรื่องร้านอาหาร ต้องเพียงพอแล้วก็ ราคามาตรฐาน
ครับ
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเริ่มแต่อาหาร การแพทย์พยาบาลแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน แล้วก็สุดท้ายคือความสุขที่นักท่องเที่ยวกลับไปในกิจกรรมที่เมื่อกี้ที่ คุณทรงพลได้สรุปให้
ครับ
ได้สวยงามทีเดียวครับว่าวันแรกมีกิจกรรมพื้นถิ่นวันที่2มีเรื่องของ การเปิดงานการละเล่นเรื่องที่3ก็เรื่องของความเป็นสิริมงคลกับตัวเมือง
ครับ
เนี่ยแหละครับที่เน้นย้ำไป ครับ
ครับ ความสุขความสะดวกความปลอดภัยนะครับแน่นอนฮะจังหวัดให้ความสำคัญเรื่องของ
อืม
ความสุขแล้วก็
ค่ะ
การดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนที่จะไปเที่ยวนะครับก็คงไม่ใช่มีแต่คนเลยคนด่านซ้าย
อืม
นักท่องเที่ยวทั่วโลกและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศก็จะไปในงานนี้นะครับบริหารจัดการยังไงครับเรื่องของพื้นที่ฮะ
ค่ะ
ครับ อย่าง ที่เมื่อกี้ถูกแล้วครับใน งานบุญหลวงหรือการเล่นผีตาโขนเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่แค่อำเภอด่านซ้ายแล้ว
ครับ
ไม่ใช่อยู่แค่ประเทศละไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีหลายๆประเทศด้วยครับที่เขา จ้องมองว่าจะมาท่องเที่ยวที่นี่
ครับ
ความสะดวกนะครับเรามีทั้ง3เส้นทาง ไม่ว่าจะรถยนต์ส่วนตัว นะครับจากกรุงเทพมหานครเนี่ยก็500ประมาณ540กิโลเมตร
ครับ
นะครับในเรื่องของรถโดยสารประจำทาง ก็มีนะครับกรุงเทพเลยกรุงเทพเลยขอนแก่นอะไรต่างๆนี่ครับ รวมถึงเรื่องสายการบิน เรามีเที่ยวบินอยู่2ไฟล์ต่อวัน
ครับ
นะครับเที่ยวบินแอร์เอเชีย2ไฟล์ต่อวัน ก็ความสะดวกไปในเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
อืม
ครับ
ครับเรื่องของสถานที่พักการจราจรการเดินทางไม่มีปัญหาพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าประเพณีนี้เนี่ยบอกกันตรงๆฮะท่านผู้ว่าครับต่างประเทศเขาไม่มีฮะ
อืม ใช
ไม่มีอะไรที่มันคล้ายคลึงกับเราเลยที่เรียกว่าผีตาโขนมันเป็นประเพณีท้องถิ่นของไทยที่มีชื่อเสียงที่เดียวนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นมากนะครับที่ชาวต่างชาติเขาอยากจะมาปีละครั้งพอเขามาเสร็จปุ๊บปั๊บในที่แห่งนี้ปุ๊บเนี่ยเขาอยากไปเที่ยวต่อฮะท่านผู้ว่า
่ ค่ะ อืม อืม
มีสถานที่อื่นแนะนำไหมครับพอเที่ยวประเพณีผีตาโขนแล้วอยากต่อที่อื่นนะฮะ
ค่ะ
ครับจริงๆเมืองเลยเนี่ยเราตั้งสโลแกนของเราไว้ครับเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แต่ทุกแหล่งท่องเที่ยวทุกอำเภอ แทบจะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับทั้งหนึ่งทั้งธรรมชาตินะครับสองทั้งวัฒนธรรม นะผมยกตัวอย่างที่ด่านซ้ายเองเนี่ย
ครับ
นอกจากเรื่องงานผีตาโขนแล้วเนี่ย ก็มีวัดที่สำคัญสำคัญ นะครับ อย่างภูเรือ นะครับก็มีวัดสวยงามทีเดียวครับมีเรื่องเล่าตั้งแต่
อืม
พระพุทธเจ้าประสูติ ถึงปรินิพพาน
ครับ
ก็คือวัดเนรมิตวิปัสสประทานโทษอันนี้ด่านซ้ายนะครับวัดเนรมิตวิปัสสนาและภูเรือมิ่งเมือง
อืม
อย่างเงี้ยครับของอำเภอด่านซ้ายก็มีวัดเนรมิตวิปัสสนาที่บอกเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับส่วนเคยได้ยินไหมครับอำเภอนาแห้วเนี่ยหมู่บ้านแสนพาที่
ค่ะ
มีเรื่องของเรื่องราวของประเพณีต้นดอกไม้ อันนี้เขาเรียกว่าภูฐานเมืองไทยเลยนะ
ครับ
อืมค่ะ
ภูฐานเมืองไทยเลยแล้ววัดศรีโพธิ์ชัยเนี่ยก็อายุกว่า400กว่าปี
อืม ครับ
อืม
บรรยากาศที่นี่ดีมากครับอากาศแล้วก็อาหารก็คือผม
ค่ะ
มีวิสัยทัศน์หรือวิสัยทัศน์ของจังหวัดเรื่องของเมืองท่องเที่ยวสุขภาพในลักษณะของทั้งอาหารก็ต้องสุขภาพ
ค่ะ
ปลอดภัย นะแล้วก็เรื่องอากาศ และเรื่องของความสะดวกในการเดินทางครับ
อืม
ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ครับ
มีหลายที่ครับมีหลายที่แล้วก็รวมถึง ไฮไลท์ก็คือที่ทุกท่านมาบ่อยๆนะครับในตัวของเชียงคาน ถนนคนเดิน
อืมค่ะ
อ่า
มีเกือบทุกอำเภอครับที่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ครับ ถ้าใครอยากเที่ยวธรรมชาติก็มีอุทยานแห่งชาติให้เที่ยวชมด้วยใช่ไหมฮะที่นั่น
ครับ อุทยานแห่งชาติภูเรือ
ครับ
ผมก็เนี่ยนี่ก็ขึ้นไป ถ้าตอนหน้าหนาวจริงนะครับ
อืม
ลบ ติดลบหรือไม่ก็ศูนย์
อู้
อืม
ครับแหม
ไม่มีตัวเลขขึ้นมาครับไม่มีตัวเลขบวกขึ้นมา
อืม
ครับแหมอยากจะไปนะฮะ
ครับ สวยงาม
ค่ะ
ภูฐานเมืองไทยเนี่ยภูฏานเมืองไทยเนี่ยยังไม่เคยไปเลย
ครับ ภูฐาน
ค่ะ
<laughs> นะ
อำเภอนาแห้ว
ครับ
ครับ
มีถนนลอยฟ้าด้วยเหรอฮะ
ถนนไฟฟ้าอยู่ที่อำเภอภูหลวงครับ
อ๋อภูหลวง
ก็ถนนลอยฟ้าพูดง่ายๆคือว่าเหมือน อยู่บนถนนแต่อยู่บนฟ้าด้วย
อืม
อืม
เพราะว่า ถนนเนี่ยอยู่ไต่เขาไปครับไต่เขา
ครับ
ค่ะ
ไปถนนดีมากนะถนนดีมาก ไต่เขาไปแต่ว่า
อืม
ข้างล่างดูวิวดูอะไรต่างๆก็เหมือนจะอยู่บนฟ้า
ครับ
เลยเรียกว่าถนนลอยฟ้า
ครับ นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เพิ่มเติมเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะไปเที่ยวต่อ เพราะว่าแหมพอจองตั๋วปุ๊บเนี่ย 2วัน3คืน3คืน2วันอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
ไม่น่าจะมีใครไปเที่ยวที่เดียวนะครับก็น่าจะไปกันหลายๆจุดนะฮะท่านผู้ว่าก็ฉายภาพให้เห็นว่าเมืองเลยด่านซ้ายเมืองเลยแล้วก็พื้นที่ต่างๆเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับท่านชัยพจน์จรูญพงศ์ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านอย่างสูงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับขอบคุณคุณทรงพลครับคุณปณิสราครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับการละเล่นผีตาโขนนะครับถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับเวลาไปแสดงให้ต่างชาติเขาเห็นเนี่ยต่างชาติก็จะมีความสงสัย
ใช่ค่ะ อืม
ว่าเอ๊ะอะไรกันนี่นะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษบอก Amazing ตื่นตาตื่นใจ
ค่ะ
นั่นเองนะฮะเคยมีเทศกาลหน้ากากนานาชาตินะฮะจัดขึ้นหลายปีแล้วล่ะเราก็ไปร่วมกับเขา
อืม อืม
นั่นคือหน้ากากผีตาโขนพอฝรั่งเห็นฝรั่งอึ้ง
ค่ะ อืม
<laughs> ว่าเอ๊ะนี่มันตัวอะไร
อือฮึ
นะฮะปกติเคยเห็นแต่หน้ากากฮาโลวีนหน้ากากที่เป็นรูปของฟักทอง
เออ ใช
ใช่ไหม่แม่มดอะไรก็ว่ากันไปแต่เจอผีตาโขนของเราปุ๊บเนี่ยถึงกับอึ้ง
ค่ะ อืมไม่เหมือนใครแน่นอน <chuckles>
นะฮะ ไม่เหมือนใครนะฮะ ก็เลยบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วเรื่องของหน้ากากผีตาโขนเนี่ยไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆนะฮะคุณไปเห็นเขาขายตามตลาดไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่ อืม
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีของเราเนี่ยพิเศษนะครับนอกจากคนไทยแล้วคนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมาเที่ยวกันด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวที่เรากำลังจะมีการผลักดันให้เป็นรูปธรรมนะฮะ
อืม